แล้ววันนี้ค่ะศิลปินที่ร่วมเดินขบวนกับเรานะคะ น้องริววชิรวิชญ์นะคะ เจษ เจษฎ์พิพัฒน์ มายด์ ณภศศิค่ะ น้องเซย่ามิย่านะคะ ไอซ์พาดี้ มิเชลเบอร์แมนและก็น้องดีนลูกชายดีเจดาด้าค่ะ ผู้บริหารจากพันธมิตร 9 แบรนด์ค่ะ วันนี้มาร่วมงานกับเรารวมถึงศิลปินดารานะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้คุณจะได้เห็นรอยยิ้มหล่อๆค่ะ ของน้องวิววชิรวิชญ์นะคะ น้องริว แล้วก็น้องเจษพิพัฒน์นะคะ มายณภศศิค่ะ เซย่ากับมิย่ามาด้วยนะคะ ไอซ์พาดี้และมิเชลเบอร์แมนนะคะ รวมถึงน้องดีนดวียศด้วยนะคะ อีกสักครู่หนึ่งค่ะงานในวันนี้นะคะ ใครที่อยู่บริเวณของศูนย์การค้าเมกาบางนานะคะ สามารถแวะมาร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ เราเปิดให้บุคคลทั่วไปเนี่ยเข้ามาร่วมกิจกรรมกันนะคะ รับดิวพิเศษ โปรพิเศษมากๆเลยจากทาง Shopee นะคะ กับบรรยากาศเตรียมตัวนับเขาดาวย้อนหลังสู่โปรช็อปยิ่งใหญ่ค่ะ 9 เดือน 9 นะคะ โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อมกับสิทธิพิเศษมากมายเลยทีเดียวนะคะ ส่วนลดต่างๆนะคะ มีโค้ดส่วนลดแบบจัดเต็มตลอดแคมเปญของ Shopee 99 วันช็อปแห่งปีแน่นอนค่ะ วันนี้เราเปิดงานด้วยเป็นขบวน Troop Marching นะคะ ด้วยบรรยากาศแบบครึกครื้นสนุกสนานแน่นอนค่ะ โอเค เรียบร้อยนะคะเอาละค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะเหล่าผู้บริหารแล้วก็ ผู้บริหารจากแบรนด์พันธมิตรของเราในวันนี้มาครบบนเวทีเรียบร้อยแล้วนะคะมวลชนแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะคะ ตอนนี้ค่ะ เราจะเริ่มกิจกรรมกันนะคะ และอย่าลืมค่ะสำหรับโปรพิเศษนะคะกับ Shopee 99 โปรยิ่งใหญ่มีโค้ดมีส่วนลดต่างๆ ปังแน่นอนนะคะ วันที่ 9 เดือน 9 ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ขอสวัสดีต้อนรับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ วันนี้ต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะแล้วก็รวมถึงสื่อมวลชนทุกท่านด้วย วันนี้ดาด้าวรินดาดำรงผลรับทำหน้าที่พิธีกรนะคะ และวันนี้ค่ะเรามาอยู่กันที่บริเวณศูนย์การค้าเมกาบางนาแห่งนี้นะคะ เข้าสู่การเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่ เรายกขบวนร่วมกันในงาน Shopee 99 Shopping Festival นะคะ งานนี้เนี่ยนี่แค่บอกว่าส่วนหนึ่งนะคะ เรายกขบวนของศิลปินดารานะคะ มาร่วมกันกันวันนี้รวมถึงเหล่าผู้บริหารด้วยนะคะ มามอบรอยยิ้มให้กับทุกๆคนนะคะ สร้างสีสันนะคะ รวมถึงความร่วมมือจากแบรนด์ตัวแทนที่มาร่วมแคมเปญพิเศษในวันนี้นะคะ ได้แก่แบรนด์ YOU Beauty Hisense เอาละค่ะ และตอนนี้ค่ะขอขอบคุณนะคะสำหรับผู้บริหารจากแบรนด์พันธมิตรของเราค่ะทั้ง9แบรนด์ขอเสียงปรบมือสักนิดนึงนะคะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ และ
ถุงเท้าพวกอะไรอย่างเงี้ยเราจะซื้อบ่อยครับผมแล้วก็รอ
ค่ะ
ถึงวันอยู่
รออยู่รอ
กดรอไว้แล้วกดรอไว้แล้ว
กดใส่ตะกร้าไว้แล้ว
นะฮะ
รอว่า9เดือน9ปุ๊บจ่ายเลย
กดเลย
กดเลย
รูดเลย
เชื่อว่าหลายๆคนทำแบบนี้ช่วงนี้มองส่องไว้กดใส่ตะกร้าไว้ก่อน
ใช่ครับ
น้องริวล่ะคะ นี่มองอะไรไว้9เดือน9
ก็มองเก้าอี้ไปออกกองครับผม ก็ถ้ารถนี่คือราคาดีแน่นอนครับ
ใช่ใช่
คือ เครื่องแบบพวกดัมเบลพวกฟิตเนสนะครับพี่ดาต้องรอถึงวันที่9นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือจัดเต็มแน่นอน
นี่น้องไมค์ล่ะคะ
ไม่คือจริงๆมายเป็นคนที่เหมือนชอบพวกเรื่องของวิตามินอาหารเสริมแล้วรู้สึกว่ามีหลาย ๆ แบรนด์มาก ๆ เลยค่ะ ที่แบบโปรโมชั่นดีๆ ก็เตรียมกดดูแลสุขภาพกันหน่อยค่ะช่วงนี้
ค่ะ ค่ะมาที่เซเลบเบอร์ใหม่เซเลบอันนี้คือเซเลบแบบ newcomer จริงๆนะคะประเดิมงานแรกเลยน้องดีนลูกกดอะไรไว้คะ9เดือน9
ที่ผมอยากได้นะครับ คือ figure วันพีซครับ
อ๋อ figure วันพีซ แล้วกดใส่ตะกร้าอย่างลูก
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
100%เลยครับ
แล้วใครจ่ายตังค์ใครจ่ายตังค์
มามีครับ
ไปที่สองพี่น้องสุดสวยกันบ้างดีกว่านะคะ ไปที่อาเซย่ามิยา วันนี้เตรียมไว้อย่างดูอะไรเป็นพิเศษคะ9เดือน9
จะเป็นของหนูจะเป็นพวก makeup ค่ะ
makeup ใช่ไหม
ใส่ไว้ในตะกร้าแล้วก็ลองเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ส่วนของหนูก็จะเป็น accessory ค่ะแบบแหวนตุ้มหู
เหมือนกันค่ะทางนี้ก็คือสาวๆนะคะ
ไหน beauty
ตอนนี้ก็คือลองกดราคาพิเศษ 9.9 แล้วก็ลองโค้ดลด 50% อีกค่ะ ยังลดอีกจริง
นี่แสดงว่าเตรียมไว้แล้วข้อมูลแน่นข้อมูลแน่นมาก
จริงใช่ค่ะของจริง
ค่ะไอซ์ล่ะ
สาวเหมือนกันค่ะ เสื้อผ้าเครื่องประดับเครื่องสำอางแต่เพิ่มของลูกด้วยค่ะ ก็คือตะกร้าเต็มเต็มจนไม่รู้จะเต็มยังไงเพราะมีทั้งของแม่ของลูกค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ช่วงนี้เนี่ยสามารถไปส่องๆใน Shopee กันได้เลยนะคะวันพิเศษต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยวันนี้ทุกท่านคิดไว้ก่อน ขอ 3 คำให้กับแคมเปญนี้ Shopee 99 วันช็อปแห่งปี เริ่มจากใครก่อนดี จะเอาฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้ก่อนคะ
นี่ก่อนค่ะ เดี๋ยวคำหมด เดี๋ยวคำหมด
ได้ แล้วสามคำมาสามคำแล้วเหรอลูก
Love Shopee
อ๋อ I love Shopee โอเค ไปที่ไอซ์
มันต้าชมาก
อาจจะก็ปังมากแม่ ค่ะ นี่ค่ะเริ่มกดดันแล้วเนี่ยตรงกลางเริ่มกดดันแล้วค่ะ
ต้องช็อปตึงๆ
ช็อปตึงๆเหรอ ช็อปอะไรลูก
ไม่ก็ช็อปแบบว่าช็อปได้เยอะๆเลยค่ะ
อ๋อ ช็อปปังๆช็อปตึงๆอย่างนี้ค่ะ
ใช่ช็อปปังๆตึง ต้องจัดแล้วค่ะ
นี่ ไมค์ล่ะคะ น้องไมค์โอเค
หมดตัวแน่ค่ะ
เอ๊ ค่ะริว
พร้อมช็อปครับ
พร้อมช็อปครับ
พร้อมช็อป
ก็คือคิดได้สองคำนะแต่ว่าเลยเพิ่มครับเข้าไปเออลดมากเร็วพร้อมช็อปครับโอเคเจนค่ะเอาเด็กๆเลยนะคนสุดท้าย
เด็กๆเลยเหรอพี่
ปิดท้ายทุกคนคาดหวังคือพูดมาทุกคนแบบเฮปรบมืออย่างนี้เลย
เออ เออ
เฮเลยเอาทุกคนแบบเฮปรบมือเลยทุกคนคาดหวังเนี่ยฟังอยู่เลย
นี่เลยเหรอ
กดดันเลย
โคตรถูกเลย
เอาละค่ะ3คำเรียบร้อยนะคะแล้วก็วันนี้นะคะต้องขอขอบ